วันนี้นะคะที่เราได้มาทำการสอนการทำหน้ากากผ้าอนามัยนะคะหนึ่งเพื่อเป็นการช่วยการประหยัดในท้องถิ่น เพราะหน้ากากอนามัยที่เราซื้อที่เขาทำสำเร็จมาแล้ว หรือว่าที่ทำหน่วยงานแพทย์หรือว่าพยาบาลใช้ มันจะเป็นสิ่งที่สิ้นเปลืองสำหรับชาวบ้านที่มีงบน้อย ก็เลยนำชาวบ้านมาเรียนรู้วิธีการทำหน้ากากผ้าจากเศษผ้า หรือวัสดุที่เราใช้แล้ว หรือว่าผ้าเศษที่เราไปตัดเสื้อผ้าสามารถนำมาทำได้ และสามารถนำมาซักล้างตากแห้งนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ก็จะเป็นการประหยัดไม่สิ้นเปลืองงบประมาณ โครงการนี้ที่ได้รับก็คือได้รับการสนับสนุนจากกศน.ค่ะ คือกศน.ได้เข้ามาหา เพราะว่าเขาได้ยินข่าวว่าทางกลุ่มเราจะมีการทำหน้ากากผ้าออกไปแจกจ่าย คนในชุมชน เวลาที่เราลงไปให้ความรู้กับเข้าเกี่ยวกับการป้องกันรักษา โรคหรือว่าป้องกันการห่างไกลจากโควิด ซึ่งทางกศน.ทราบข่าวจากตรงนี้ก็เลย เข้ามาคุยกันว่าเพิ่นจะมีงบแต่จะเป็นงบที่ไม่มากแต่ก็เป็นงบสนับสนุนในการให้ผ้าให้ค่าอาหาร สำหรับคนที่จะมาเรียนค่ะ เราเลยรับโครงการนี้มาค่ะ
โครงการนี้ให้ประโยชน์อะไรกับผู้เรียนครับ
โครงการนี้ให้ประโยชน์กับผู้เรียนก็คือ1ผู้เรียนส่วนมากก็จะเป็นชาวบ้านที่อยู่บ้านเฉยๆบางคนก็อายุมากแล้ว แต่เพิ่นก็บอกว่าอยู่บ้านแล้วไม่มีอะไรทำ จะนั่งดูทีวีรอหลานกลับจากโรงเรียนถ้าช่วงโรงเรียนเปิดเทอมนี้เพิ่นก็อยากได้ความรู้เล็กน้อยไปทำใช้เองหรือว่าทำให้ลูกหลานใช้จากเศษผ้าบางคนมันก็จะมีเห็นไหมคะที่เป็นผ้าลูกไม้สวยๆอย่างนี้เพิ่นก็จะนำมาทำได้ โครงการนี้ที่เพิ่นได้รับก็คือ1เพิ่นได้รับความรู้2ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์3ไม่ทำให้เป็นอัลไซเมอร์เพราะจะต้องคิดตลอดเวลาว่าจะสอยยังไงจะเย็บยังไง ซึ่งบางท่านไม่มีจักรนะคะ แต่ใช้มือเย็บได้
ได้ วิธีการทำแมสแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกไปสอนลูกหลานได้และคนในชุมชนได้ค่ะ บางทีในศูนย์นี่เย็บเพื่อไปแจกชุมชนที่ไม่มีหน้ากากหรือโรงเรียนที่ไม่มีหน้ากากสถานที่ราชการไม่มีหน้ากากอย่างนี้ค่ะ ถ้า เหลือบางทีเราก็เย็บเป็นการขายเข้าในกลุ่ม ของรีไซเคิลของเราค่ะ
แม่ว่ามันเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์สำหรับแม่นะคะ แล้วก็อย่างแม่ชุมชนวัดเลียบ3แม่ก็จะเอาความรู้ที่แม่ได้เรียนมาเนี่ยไปสอนชาวบ้าน ให้เขาใช้เวลาว่างนั่งเวลาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเราก็สามารถทำได้ จากที่เราทำงานอะไรเสร็จเนี่ยเราก็มาใช้เวลาว่างตรงนี้ เป็นประโยชน์มากๆ เราจะได้ฝึกมาฝึกฝีมือเราจะได้ฝึกให้มันเก่ง ค่ะ